ตัวนั้นมัน900กว่าบาท
ไม่จำเป็น เนาะนายเนาะเพราะว่ามันไอจุกลดเสียงไอตรงกลางมันนะ
ครับ
แต่มันก็ลดได้อยู่
มันเป็นจุกลดเสียงครับผม
มันได้อยู่ เหมือนโมโต แต่พอเราใส่จุกแล้วก็ถอดออกเสียงมันเกินกันนิดเดียว ชึบนี
มี่จุกลดเสียงไหม
โอ้มีบอกแล้วใช่ไหม
มีมาเฉยเลย
ก็บอกแล้วว่ามันเหมือนกันกับโมโตเหมือนกันกับชานสปีดแต่ชานสปีดไม่มี มาเราทดสอบด้วย จุกลดเสียง อ่ะไล่มา แกะมาที่ถอดท่อเดี๋ยวพี่เขาแกะท่อนายแกะท่อมาแล้ว
ตรงรุ่น
ตรงรุ่น ตรงรุ่นอันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ท่อผ่าเทอร์โบ ดูก่อน
ก็ใส่ของปี
ท่อ เวฟ110 i 2014 2019น่าจะได้นะดูก่อน โอ้เทอร์โบสวยเหมือนกันเนาะ
14 19 ก็ท่อมันตรงเลยสวยอยู่
14 19 14 19เดี๋ยวลองดูสิ นี่นายเอาใส่ไปในนี้ใส่ในนี้ก่อน
ไอ้นี่มันเป็นคล้ายๆท่อ125ประมาณ
อ่ะยินแกะมา
ท่อ 26ปลาย32
26ไป 32มาราคาเลย
ใช่ครับ
ลึกมาที